Toyota ปล่อยของแล้ว ยาริส ATIV ไฮบริดตัวใหม่กำลังมา ยังไม่เปิดโฉม แต่ข่าวลือมาว่าโคตรคุ้ม หรือว่าดีไซน์ใหม่หมด สปอร์ต ประหยัด เบนซินล้วน ฟีเจอร์แน่นกว่าเดิม มีเซ็นเซอร์ช่วยจอด ทำให้คุณหมดกังวล ถ้ามาราคาเดิมหรือขยับมานิดเดียววงการไฮบริดสั่นสะเทือนแน่นอน ใครเล็งตัวนี้หยุดก่อนรอดูให้เห็นกับตาก่อนตัดสินใจซื้อ แต่ถ้ายังไม่มั่นใจจะซื้อลองมาเช่าใช้รถกับ Eazy Car เรามีสัญญาที่ยืดหยุ่นเริ่มต้น 6-18 เดือนให้คุณเลือก ตอนนี้มีแคมเปญบัตรเครดิตใบเดียวก็ออกรถได้ด้วยนะ อยากขับรถไฮบริดตอนนี้เราก็มีให้คุณเช่าทันทีไม่ต้องรอเปิดตัว แล้วคุณคิดว่า Toyota Yaris ATIV Hybrid ตัวใหม่ที่กำลังจะเปิดตัว จะราคาเท่าไหร่ จะรอดหรือจะร่วง คอมเมนต์มาหน่อย ถ้าใครทายราคาได้ใกล้เคียง เรามีของรางวัลแจกให้กับผู้โชคดี ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์ กดติดตาม Subscribe ได้ทุกช่องทางของ Eazy Car รออะไรล่ะคะ Subscribe เลย